เวลาในการจับเบอร์นะคะเอาค่ะหมายเลขแรกเอาเลย
จะรางวัลนี่กะจะรางวัลนี่
จับรางวัลเนี่ย
จับรางวัลค่ะจับรางวัล
ได้เสียงน้อยกันเราโหงมาได้ยินเลยเราโหงอ่ะ เออเออเออ
หมายเลขที่ออกหมายเลข ได้แก่ หมายเลขเก้านะคะหมายเลขเก้า ขอเชิญพี่อิ๋วนะคะเป็นคนมอบรางวัลค่ะหมายเลขเก้า
ให้กันวะมาได้ไหนเดี๋ยวเราแม่กัน
หมายเลขที่ออก ยินดีด้วยนะคะกับหมายเลขเก้า หมายเลขเชิญผู้โชคดีคนต่อไปนะคะในการจับรางวัลนะคะเชิญค่ะ หมายเลขที่ออกนะคะจะเป็นเบอร์อะไร เรามาลุ้นและร่วมเชียร์ไปด้วยกัน หมายเลขแปดนะคะโอ้หมายเลขแปดค่ะ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะหมายเลขแปดค่ะอุ้ยตองขาวเชียว มาอ๋อขอเชิญคุณแม่จับรางวัลก่อนนะคะคุณแม่ค่ะ ขอให้เป็นผู้โชคดีนะคะในรายต่อไปเลยค่ะ หมายเลขที่ออกหมายเลขที่ออก หมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเชิญคุณแม่รับรางวัลก่อนนะคะขอเชิญคุณแม่รับรางวัลก่อนเลยค่ะ เรามาร่วมลุ้นร่วมแชร์กันนะคะ เบอร์ต่อไปค่ะเบอร์ต่อไป เลขที่ออกเบอร์หกค่ะเบอร์หก ยินดีด้วยนะคะกับผู้ที่ได้ใครจับคะ เอาใหม่ค่ะจับใหม่ค่ะใครเรียกมาหลอกเอาจับเลยค่ะสุดสวยในบริษัทนะคะเจเบสจับเลย มือดีได้อะไร หมายเลขที่ออกหมายเลขที่ออกเอาเบอร์อะไรดีคะ เลขเบอร์อะไรไว้คะ หมายเลขสามค่ หมายเลขสาม
โอ้โห โอ้
ยินดีด้วยนะคะ
เอ้
เชิญค่ะจับรางวัลต่อค่ะรุ้นเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วเนี่ย เอาใครจับ
เจ้าหมดเลยเจ้าหมดเลยอ่ะ อ่า
ค่ะลุ้นค่ะ ห้องนี้ก็น่าลุ้นนะคะ
โอ้ไปสารหนุ่มโลโอ้ไป
หมายเลขห้าค่ะจับ
ผมสามารถผมสามารถ
ไปได้อ่ะ สามารถ
ผมสามารถ
เก่งจังให้ให้เอา
ได้ได้ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปเลย
ยินดีด้วยนะคะทุกคนได้หมายเลขห้าจัดไปเลยค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลยเออ
จับเบอร์ต่อไปเลยค่ะจับเบอร์ต่อไป เดี๋ยวแล้วเนี่ย หมายเลขที่ออกหมายเลขสองแล้วใครจะมาประกาศต่อ ยินดีด้วยค่ะ เอาไปค่ะ จับไปจับใหม่ หมายเลขที่ออกได้แก่ หมายเลขเจ็ดค่ะยินดีด้วยค่ะ แม่เชิญรับรางวัล แม่มอบรางวัลค่ะแม่
เออ
เจ้าแล้วครับผม หายค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับคนที่ได้หมายเลขเจ็ด
เปิดมาได้หาสักรูปไหมเหรอ
ได้แก่เบอร์สองยินดีด้วยค่ะ หนูไม่อยากได้หรอก ยินดีด้วยนะคะกับคนที่ได้ ไอ้สมแจก